ครับสำหรับการดาวน์โหลดโปรแกรม CrossLab 2.4 นะครับ ให้เข้าไปที่เว็บไซต์ cosslab.com นะครับ จากนั้นไปที่เมนู Products นะครับ คลิกที่ CrossLab Free นะครับ จากนั้นดูที่ลิงก์นะครับดาวน์โหลด free version นะครับ แล้วก็คลิกที่ลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะครับ CrossLab 2.4 นะครับ เป็นโปรแกรมฟรีนะครับที่ทางเว็บไซต์ CrossLab นะครับ เปิดให้ดาวน์โหลด สามารถดาวน์โหลดนำไปใช้ได้ฟรีนะครับ ในรุ่นเวอร์ชัน2.4 นะครับ ก็คลิกที่ลิงก์ดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นก็กด save แล้วก็หาที่เก็บในเครื่องของเรานะครับ ในที่นี้ผมเก็บไว้ในไดรฟ์ D แล้วกันนะครับ เลือกเก็บไว้ที่ไดรฟ์ D file name นะครับ ก็ใช้ชื่อเดิมนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับ จากนั้นคลิกปุ่ม save ครับ ก็รอสักครู่นะครับตรงนี้ ประมาณ 15 เมกนะครับ โปรแกรม ตอนนี้ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็คลิกที่ปุ่ม Open Folder แล้วกันนะครับ เราก็จะได้ไฟล์โปรแกรมมานะครับ เป็นไฟล์ที่ถูกบีบอัดมานะครับ ก็คือเป็นไฟล์ zip มานะครับ ก่อนที่เราจะนำไปติดตั้งนะครับ เราต้องคลาย zip ก่อนนะครับ ก็โดยวิธีการคลิกขวานะครับ คลิกขวาที่ไฟล์ zip ที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ จากนั้นก็เลือกที่คำสั่ง extract here นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วก็จะได้ไฟล์นะครับสำหรับ install หรือติดตั้งโปรแกรม CrossLab เวอร์ชัน2.4 เรียบร้อยแล้วนะครับ